กฎแห่งกรรม เรื่องทำอย่างไรจึงจะพ้นกรรม หลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นหลักสำคัญที่เราไม่ควรจะมองข้าม และก็ควรศึกษาเรียนรู้และทำความเข้าใจให้ชัดเจน นั่นก็คือ หลักของกรรม ถือว่าสำคัญมาก ถ้าเราทำกรรมอันใดไว้จะดีหรือว่าชั่วก็ตามที เราก็ต้องได้รับผลของกรรมอันนั้น แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ อันนี้ถือว่าเป็นกฎแห่งกรรม หรือเป็นกฎของธรรมชาติก็ได้ กฎหมายเราสามารถที่จะแก้ไขได้ เปลี่ยนแปลงได้ แต่กฎแห่งกรรมนั้นเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แก้ไขไม่ได้ กฎหมายเราอาจจะหนีพ้น แต่กฎแห่งกรรมนี้เราหนีไม่พ้นแน่นอน เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อคนอื่นๆที่มักจะพูดว่า คนโน้นคนนี้จะแก้กรรมให้กับตัวเราได้ เราทำกรรมอะไรไว้แล้วนั้น มันก็ต้องแก้ด้วยตัวของตนเอง คนอื่นแก้ให้ตัวเรานั้นไม่ได้ กรรมใครกรรมมันต้องแก้ไขกันเอาเอง สมมุติว่าในอดีตนั้น เราเคยกระทำกรรมที่ไม่ดีกับใครเอาไว้ หรือใครก็ตามเคยทำกรรมไม่ดีกับเราเอาไว้ เราทำให้เขาหรือว่าเขาทำให้เรา ซึ่งเป็นกรรมไม่ดีนั้นในอดีต แต่ในปัจจุบันนี้ถ้าเราคิดขึ้นมาได้ พอมีความคิดถึงเรื่องกรรมไม่ดีในอดีตขึ้นมานี้ จิตใจของเราก็จะเศร้าหมองทันที จิตใจเศร้าหมองกินไม่ได้นอนไม่หลับ ใจเป็นทุกข์ เลยพลอยให้ร่างกายเป็นทุกข์ไปด้วย ทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจ จะทำอย่างไรจึงจะพ้นจากกรรมนี้ได้ ท่านผู้ฟังอาจจะเคยเป็นอย่างนี้บ้าง อาจจะเคยนะ คิดถึงกรรมไม่ดีแล้วรู้สึกเศร้าหมอง ทำยังไงจะพ้นจากกรรมอันนี้ไปได้ นี่เป็นคำถาม แต่ก็มีคำตอบที่น่าสนใจคือ ไม่ว่าเราจะทำกรรมหนักสักปานใดก็ตาม แล้วต้องเป็นไปตามกรรมอย่างนั้นแล้วนี่ มันก็ยังมีทางออก มีทางที่จะปฏิบัติให้ออกจากกรรมนั้นๆได้ ให้พ้นจากกรรมนั้นได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า ผู้ใดก็ตามอาศัยเราเป็นกัลยาณมิตร แล้วก็นำเอาหลักธรรมคำสอนไปศึกษาและก็ปฏิบัติตาม ก็จะสามารถพ้นจากกรรมเหล่านี้ได้ นี่เรายังมีทางออกอยู่นะ แต่จะต้องอาศัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นกัลยาณมิตร คือเป็นครูบาอาจารย์ แล้วก็นำเอาวิธีการปฏิบัติที่ทรงแนะนำเอาไว้นั้น เอามาปฏิบัติให้มีขึ้นในตัวตนของเรานี้ ก็สามารถที่จะพ้นจากกรรมเหล่านั้นไปได้ นี่เราก็ยังมีทางออกอยู่ อย่ามัวแต่ว่าเราต้องเป็นไปตามกรรม แล้วก็เกิดความเศร้าโศกเสียใจ นี่อย่าไปคิดอย่างนั้น ยังมีทางออก มีทางแก้ไข อย่างเช่นว่า กรรมใดก็ตาม ความไม่ดีก็ตาม ความชั่วความผิดใดก็ตาม ที่เคยทำเอาไว้แล้วในอดีตนั้น ถ้าเราสำนึกผิดรู้จักยอมรับ แล้วเราก็ไม่ทำกรรมอันนั้น ความผิดอันนั้นซ้ำลงไปอีก คือไม่ทำกรรมเพิ่มขึ้นนั่นเอง แล้วก็ไม่ยินดีพอใจในกรรมที่ไม่ดีที่ได้ทำเอาไว้ ไม่พอใจไม่ยินดี มันจะได้ไม่สั่งสมกรรมใหม่ขึ้น ไม่สั่งสมกรรมไม่ดีเอาไว้ ถ้าเราไปพอใจยินดีในสิ่งที่ทำไม่ดีนั้น จะเป็นการสั่งสมกรรมไว้ เราก็จะเป็นทุกข์ แต่ในขณะเดียวกันนั้น เราต้องสร้างกรรมดีทำความดีให้มากๆขึ้น เป็นการทดแทนทำความดีให้มากเข้าไว้ เมื่อความดีมันมากขึ้น กรรมดีมากขึ้นมากขึ้น บางทีกรรมชั่วที่เราได้เคยทำเอาไว้แล้วนั้น บางทีกรรมนั้นก็ตามไม่ทัน หรือว่าบางทีอาจจะไม่มีโอกาสส่งผลเลยก็เป็นได้ เรียกว่าอโหสิกรรมไปเลย อุปมาเหมือนอย่างกับว่า เรามีเกลืออยู่ในโอ่ง เรามีน้ำเกลือ ซึ่งมันเค็มมากเลยในโอ่งนั้น แต่ว่ามีแค่ก้นโอ่งเท่านั้นนะ ถ้าเราเอาน้ำจืดมากๆ หรือว่าจืดที่บริสุทธิ์ที่ไม่มีรสเค็มเลย ใส่ลงไปมากๆ แล้วก็มากไปเรื่อยๆ น้ำในโอ่งนั้น มันก็จะล้นโอ่งที่มีเพียงน้ำเค็มเพียงน้อยๆนั้น แล้วก็จะมีน้ำจืดมากๆ น้ำเค็มหรือว่าเกลือ ก็จะทำให้น้ำนั้นเค็มไปไม่ได้หรอก เพราะน้ำจืดมันมีมากกว่านั่นเอง น้ำเค็มเปรียบเสมือนกรรมไม่ดี หรือว่ากรรมชั่ว น้ำจืดเปรียบเสมือนกรรมดี ใส่เข้าไปมากๆ ก็ทำความดีมากๆนั่นแหละ เพื่ออะไร ก็เพื่อที่จะผลักดันความชั่วทั้งหลายออกไป มันก็ยังมีโอกาสที่จะลบเลือนไปได้บ้าง ไม่ลบล้างไปเลยทีเดียว แต่ลบเลือนทำให้ความชั่วนั้นๆ ไม่มีโอกาสที่จะส่งผลได้เร็วขึ้น และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ สิ่งใดที่เราทำไปแล้วซึ่งเป็นความผิด ก็อย่าเอาสิ่งนั้นกลับมาครุ่นคิดจนนอนไม่หลับจนเป็นทุกข์ อย่าไปเก็บเอามาคิด มันเป็นเรื่องอดีตไปแล้ว ไม่ใช่เรื่องปัจจุบัน ปัจจุบันนี้เราก็ไม่ได้ทำอย่างนั้น เราเป็นเพียงแค่คนทำความผิดเท่านั้นเอง แต่ปัจจุบันนี้เราไม่ได้ทำความผิดอีกแล้ว เราสำนึกได้แล้ว เราทำความดีแล้ว เพราะว่าทุกครั้งที่เกิดความคิดขึ้นมานั้น ถ้าเจตนาคิดมันก็เป็นกรรมนะ เขาเรียกว่ามโนกรรม เจตนาคิดมันก็เป็นการสร้างกรรมชนิดหนึ่ง กรรมส่งผลทันทีเหมือนกัน แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้ตั้งใจคิด ไม่มีเจตนาจะคิด จะเกิดความคิดปรุงแต่งขึ้นมา ถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นว่า ไอ้ความคิดนี้เป็นเรา เราเป็นผู้คิด ความคิดนี้เป็นตัวเป็นตนของเรานี่ เกิดความยึดมั่นถือมั่นในความคิดนั้นว่าเป็นเรานี่ เราก็ต้องรับผลกรรมทันทีเหมือนกัน ความคิดก็ดี ความยึดมั่นถือมั่นก็ดี เจตนาก็ดี อันนี้ถือว่าทำให้เกิดกรรมได้ อันที่จริงแล้วนั่นความคิดหรือการปรุงแต่งต่างๆมันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนหรอกมันเป็นเพียงนามธรรม เป็นเพียงอาการของจิตทั้งนั้น เราอย่าได้ไปยึดมั่นถือมั่น ถ้าไม่ไปยึดมั่นถือมั่นเมื่อไหร่ มันก็จะกระโจนใส่เราเมื่อนั้นเราก็จะเป็นทุกข์ทันทีกรรมก็จะส่งผลทันทีเช่นกัน อันนี้กรรมทางจิตใจนะ เป็นทุกข์ทันทีทีเดียว แม้แต่ร่างกายของเราเช่นเดียวกัน อย่างเช่นว่าเราเป็นทุกข์ว่าร่างกายเรานี้ มีโรคภัยไข้เจ็บ โรคภัยไข้เจ็บหรือว่ามีอาการป่วยเรื้อรังมีความพิกลพิการถาวร เป็นทุกข์เพราะว่าร่างกาย อันนี้เกิดจากว่าเราขาดสติปัญญา ไปยึดมั่นถือมั่นว่ากายนี้เป็นของเราเป็นตัวเป็นตนของเราเราก็เป็นทุกข์ทันที เพราะว่าเราเป็นผู้มีโรคภัยไข้เจ็บเราเป็นผู้พิการใช่ไหม ออกจากความทุกข์ไม่ได้เพราะความยึดมั่นถือมั่นแต่ถ้าเรามีสติปัญญาสักหน่อยหนึ่งนี่ร่างกายของเราเป็นเพียงแค่รูปเป็นเพียงขันธ์เป็นรูปขันธ์ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เป็นเพียงแค่รูป เราได้เห็นแค่นี้แล้วนี่แม้แต่สิวเม็ดเดียวที่เกิดขึ้นที่ใบหน้า มันเป็นเพียงแค่เรื่องของรูปเรื่องของกายไม่ใช่เรื่องของเราความพิกลพิการก็ดีโรคภัยไข้เจ็บที่เบียดเบียนเราก็ดีสิวเม็ดหนึ่งในใบหน้าของเราก็ดีนี้ มันก็มีค่าเท่ากันหมด คือเป็นเรื่องของกายไม่ใช่เรื่องของเราใช่ไหม เรารู้เท่าทันแล้วเราไม่ยึดติดถือมั่น เราก็ปล่อยวาง กรรมทางกายมันก็หมดไปได้เหมือนกัน คือหมดได้เพราะอะไร เพราะจิตของเราไม่ไปยึดมั่นถือมั่น กายก็เป็นไปตามเรื่องของกายจิตก็ไม่ยึดมั่นถือมั่น วิบากของกายกรรมของกายก็เป็นอย่างนั้นนั่นแหละ แต่ว่าไม่มีผลในทางจิต คือจิตใจของเราไม่มีความทุกข์เพราะใจของเราไม่ไปยึดมั่นถือมั่น แล้วก็พ้นจากกรรมไปได้ แค่มีสติรู้มันก็หลุดพ้นแล้ว หลุดออกจากกรรม เห็นไหม รู้นี่คืออะไรคือรู้สึกตัวแค่รู้มันก็หลุดพ้นออกมาจากกรรมทั้งหลายทั้งปวง นี่แหละเป็นหลักธรรมะคำสอนในทางพระพุทธศาสนา ซึ่งเรานำมาปฏิบัติโดยอาศัยพระพุทธองค์เป็นกัลยาณมิตรนั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะทำในปัจจุบันก็คือสิ่งที่ผ่านไปแล้วขอให้มันผ่านไปเราเคยทำกรรมใดไว้กับใครก็ตามหรือใครทำกรรมกับเราไว้ก็ตามจงลืมเสีย จงให้อภัยเขา จงให้อภัยตัวเราด้วย เพราะในปัจจุบันนี้มันไม่ใช่เช่นนั้นแล้ว แล้วก็มาสร้างกรรมใหม่ ซึ่งเป็นกุศลกรรม ซึ่งเป็นกรรมดี เป็นกรรมเหนือกรรมด้วย คือนำเอาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนามาปฏิบัติ คือการเจริญสติ เจริญสติทำความรู้สึกตัว ให้รู้สึกตัวอยู่ รู้กายรู้ใจในปัจจุบันนี้ ให้รู้ความจริง ให้เห็นแจ้งประจักษ์แก่ความจริง เมื่อมีความรู้สึกตัวแล้ว มันก็จะเกิดปัญญาขึ้น เห็นว่ากายใจนี้มันไม่ใช่ตัวเราของเรา มันเป็นเพียงแค่ก้อนหนึ่งของธรรมชาติเท่านั้น ดินน้ำไฟลม อากาศธาตุ วิญญาณธาตุ ไม่ใช่ตัวตนของเรา ถ้าเราสามารถปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนเสียได้ ด้วยปัญญาที่รู้แจ้งแล้วก็ เราจะพ้นจากกรรมทั้งปวงเลย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นหลักประกัน เพราะฉะนั้นคำถามที่มักจะถามว่า จะทำอย่างไรเราจึงจะพ้นจากกรรมได้ ก็ขอตอบลัดๆสั้นๆ เป็นตัวปฏิบัติว่า ก็ทำความรู้สึกตัวไง อันนี้ทำให้เราพ้นกรรมเป็นคำตอบสุดท้าย จากบทบรรยายของอาจารย์กำพล ทองบุญนุ่ม ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้ สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ